ร้อยเอกนายแพทย์ยงยุทธมยลาภทีมโฆษกคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.แถลงเปิดเผยการประชุมผู้แทนหน่วยงานรัฐวิสาหกิจ 56 แห่งโดยพลเอกฉัตรชัยสาริกัญญะรองหัวหน้าฝ่ายเศรษฐกิจคสช.เป็นประธานการประชุมนั้นนะคะได้มีการชี้แจงและซักถามความเข้าใจในแนวนโยบายของคสช.ที่ต้องการให้การทำงานของคณะกรรมการรัฐวิสาหกิจมีประสิทธิภาพโปร่งใสตรวจสอบได้สามารถชี้แจงต่อประชาชนได้อย่างชัดเจนและดำเนินการเพื่อประโยชน์ของประชาชนอย่างแท้จริงและกล่าวย้ำให้ทบทวนและเร่งรัดการเบิกจ่ายงบประมาณปี 2557 ตามความจำเป็นอย่างมีประสิทธิภาพไม่มีการทุจริตคอร์รัปชันโดยเด็ดขาดนะคะรวมถึงพิจารณาปรับลดสิทธิประโยชน์ของคณะกรรมการรัฐวิสาหกิจที่เกินความจำเป็นให้มีความเหมาะสมและมุ่งเน้นเพื่อการประหยัดงบประมาณ ทั้งนี้ระบุให้ทางรัฐวิสาหกิจนำเสนอแนวทางการปรับลดสิทธิประโยชน์ผ่านกระทรวงการคลังพร้อมกับรายงานสรุปโครงการที่รอการอนุมัติหรือรอดำเนินการในปีงบประมาณ 2557 ที่เกินกว่า 100 ล้านบาทเพื่อนำเสนอต่อคสช.พิจารณาให้ความเห็นชอบด้วยค่ะ